สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามน้องมาลี น้องมาลีไปนาพี่น้องไปนาไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง ได้ยินเสียงกาฮ้องบอกเลขพี่น้องบอกเลขสามตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะเอาเพิ่นได้ยินกาฮ้องบอกเลขสามตัวมีตัวใดแน่ไปรับชมเลยค่ะ น้องมาลีพี่น้องเอ้ยไปได้กับพ่อพ่อพี่น้องน้องมาลีเพิ่นเวลาพักน้องมาลีเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเนาะไปนาเมื่อน่ะก็พากันไปนาไปหายังล่ะไปนานะฮะ
ไปเกี่ยวข้าว ไปจับงัวน้ำ
อืมไปจับบ่งัวนำเพราะว่าบ่งัวไปปล่อยอยู่โคกเนาะน้องมาลีมื้อนี้ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
อืม
ได้ไปมอบของขวัญให้คุณครูบ่อืมอีหลาได้ยังให้คุณครูให้อีหลาได้ยังให้คุณครูว่าอีหลาได้ยังไปฝากคุณครูฮะยังของขวัญไปคุณครูฮะได้ยังฮะ
สบู่
อ๋อได้ห่อสบู่ไปให้คุณครูเออพอได้ห่อให้แม่เตเออก็เลยพากันมอบของขวัญแล้วก็เลยกลับมาแล้วลูกอืมได้ยังไปกินข้าวสามัคคีกับคุณครูแล้วได้ยังไปกิน
ไปทอดไก่
นะได้ทอดไก่เออ
หนูได้ปิ้งไก่
เอาเหรอพี่ดาพี่ดาได้ปิ้งไก่
ใช่
แล้วพี่นิวล่ะ
พี่นิวก็กินปิ้งไก่
อ๋อเหรอคนเยอะไหมไปโรงเรียน
ถ้าคนเยอะอยู่คนคนเยอะเพียบเลย
เออคนเพียบเลยเหรออ๋อมอบของขวัญเสร็จแล้วก็
ใช่
ก็กินข้าวสามัคคีเหรอลูก
ใช่
อ๋อพี่น้องน้องอันดามันก็ไปโรงเรียน
เหมือนกัน
เหรอกินรวมกันเลยเหรอลูกอืมเจอมารีไหม
ไม่เจออยู่
เนาะเจออยู่ <laughs> เอาพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนว่าตามน้องมารีให้หน่อยน้องมารีน้องมารีเอ้ยสิบหกตุลาคมหกแปดน้องมารีได้เลขไปเนาะหามารีได้เลขไปเนาะสิบหกตุลาคมหกแปดเนี่ยเอาให้เอาแม่นๆได้ลูกเด้อเอาให้ เอฟ ซี ถูกทั้งบนถูกทั้งล่างเลยขอจากสามตัวสามตัวแต่ก็สองตัวนี่ได้บ่เนาะงวดนี้เนาะน้องมารีก็เป็นคนบอกนิดหน่อยพี่น้องเอ้ยมันก็ขี้อายนะพี่น้องขนาดเขากล้องตลอดได้พี่น้องมันก็ยังอายๆอยู่อีพ่อกับอีแม่ไปไสมื้อนี่
อยู่เพื่อน
บ่บ่ได้บ่ได้ไปนานะลูกมื้อนี้เอออยู่อยู่บ้านเนาะเพราะว่าบุญออกพรรษาเนาะอยู่เฮ็ดเขาเรียกหยังก็พี่น้องเฮ็ดต้นเฮ็ดหยังลงวัดลงวานะพี่น้องเอ้าน้องน้องมาลีวันที่สิบหกตุลาแล้วได้เลขตัวใดงวดนี่ไปได้ตัวใดก็ลูก
สองศูนย์แปด
สองศูนย์แปดให้สามตัวเลยบอกป้าพี่น้องสองศูนย์แปดตัดออกมาเป็นสองศูนย์ศูนย์แปดสองแปดพี่น้องน้องมาลีระหว่างสามคู่นี่ลามักตัวใด อา ซี เอฟ ซี เบิ่งดูเอาตัวไหนอ่ะตัวใดก็อ๋ออีลามักสองสองศูนย์อ๋อเพิ่นมักสองศูนย์พี่น้องเอาน้องมะลิเพิ่นมักสองศูนย์พี่น้องเน้นสองศูนย์เลขนี่แม่แม่แต่แม่แม่น้องดาสิถามเด้อพี่น้องว่าเพิ่นได้มาแบบใดแบบใดน้องมะลิอีลาได้มาจากไหนสองศูนย์สองศูนย์แปดเนี่ย
เก้าห้อง
อืมอีลาได้ยินเสียงกาห้อง มันห้องเป็นตัวเลขเลยติลูกป้าพี่น้องกายังคือว่ากะดีแท้พี่น้องบอกเลขพี่น้องกาห้องบอกเลข มันบอกสองศูนย์แปดสองศูนย์แปดติลูก
แค่ได้ค่ะ
อีลาได้ยินอยู่ไส
เสียงกาห้อง
อืมได้ยินเสียงกาห้องอยู่นะไหลลาก็นั่งฟังก็ก็ได้ยินแต่เสียงแต่ว่ามันกาห้องสองศูนย์แปดสองศูนย์แปดติลูกเออเอาพี่น้องเนาะบ่แน่พี่น้องเลขกาห้องก็บ่แน่ดอกพี่น้องเพราะว่าอิหยังก็เกิดขึ้นได้พี่น้องเสียบเอ้าสรุปเลขของน้องมาลีพี่น้องน้องมาลีเพิ่นว่าพี่น้องน้องมาลีเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ยินเสียงกาห้องพี่น้องเพิ่นไปหน้าพี่น้องเพิ่นไปหน้าไปเกี่ยวข้าวเพิ่นได้ยินเสียงกาห้องกาห้องบอกสองศูนย์แปดสองศูนย์แปดพี่น้องเพิ่นก็เลยมาเล่าให้พ่อกับแม่เพิ่นฟังพี่น้องกับบ่แน่พี่น้องอาจจะเป็นวันที่สิบหกอาจจะเป็นสามตัวตรงๆก็ได้พี่น้องบ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องเนาะกาห้องบอกเลขก็มีหลายคนเพิ่นออกแบบแบบทำนองว่ากาห้องบอกก็ออกเลขตรงๆก็ได้พี่น้องเนาะเขาว่ามันออกสองศูนย์แปดตรงๆป้าพี่น้องกาตัวนี้สุดยอดเลยพี่น้องอ้าวก็ขอบคุณน้องมาลีหลายๆที่ให้แนวทางของ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องนิวน้องมาลีนะคะน้องมาลีก็เพิ่นได้ยินแบบใดเพิ่นฮู้แบบใดเพิ่นก็สิมาบอกพี่น้องเพิ่นก็สิบอกว่าแต่ตัวใดบางทีบ่แม่นเลขเลขนี่บ่แม่นเลขความฝันเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขกาห้องบอกเลขน้องมาลีเพิ่นไปเกี่ยวข้าวอยู่นาแล้วเพิ่นได้ยินเสียงกาห้องพี่น้องเพิ่นฟังอยู่ สามสี่ เทื่อมันก็ได้ยินแต่สองศูนย์แปด สองศูนย์แปดพี่น้องอ้าวบ่แน่อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบอกเลขก็ได้พี่น้องอ้าวขอบคุณน้องมาลีหลายๆที่ให้แนวทางขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องมาลีนะคะน้องมาลีกะมื้อนี้ก็หยุดโรงเรียนแล้วพี่น้องมื้อนี้กินข้าวกับยังน้องมาลีหืมกินข้าวกับยังมื้อเช้าข้าวกับตำบักหุ่งปลาไผ่ตำ
เสือ
นะเออซื้อเอาเอ้ามื้อนี้แม่น้องดาได้มีโอกาสลงมาวัดพี่น้องตัวบรรยากาศวัดบ้านแม่แม่น้องดาพี่น้องช่วงนี้ช่วงหน้าฝนพี่น้องน้ำก็สิหลายแน่พี่น้องพุ่นนะบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะตอนนี้แม่น้องดามาช่วงเช้าเลยพี่น้องเด้อประมาณเก้าโมงเก้าโมงเกือบสิบสิบโมงพี่น้องเกือบสิบโมงคนกำลังเริ่มพี่น้องคนกำลังเริ่มมาเนี่ยพี่น้องเด็ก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 พี่น้องเด็กหน่อยน้องอันดากับน้องนาดาก็พักกันเกลืออาหารปลาจะพุ่นพี่น้องให้อาหารปลาสิเสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าวัดเพิ่นเปิดอันนั้นแม่พี่น้องเดี๋ยวแม่น้องดาสิพาไปเบิ่งเด็กหน่อยพักกันเฮ็ดหยังพี่น้อง บรรยากาศก็เงียบสงบพี่น้องแต่ว่าเช้าๆมาเพิ่นก็สิเปิด พี่เจงเปิดเสียงเพลงในจักหน่อยพี่น้อง บ่แม่นเสียงเพลงหรอกพี่น้องแม่งดาบ่รู้ว่าเพิ่นเสียงหยังนี่นะแบบนี้นะ ก็สิเปิดแบบนี้ บรรยากาศ ไหนเราทำมาทำอะไรคะ
ขึ้นเพีย ขึ้นแล้ว
อ่าเร็วๆไหนน้องอันดา
ขึ้น อยากขึ้น
อ่ะก็ให้อาหารปลาดิลูก
หนูอยากขึ้
เอออย่าขึ้นค่อยขึ้นค่ะ
น
ให้ให้อาหารปลาดิปลามายังอุ้ยมาแล้วพี่น้องนี่
บ๊ายบาย
อ่าน้องอันดาเกลือเลยค่ะ โอ้โหปลาพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาตะเพียนเด้
กินตัวใหญ่
อืมมีแต่ปลาตะเพียนลายพี่น้องคนนะโอ้โหเอาให้อีกลูกให้อีก
ไอ้จีตามขึ้น
อืม เอ้าต้องโยนลงข้างล่างสิลูก เนี่ยปลาป้าพี่น้องผู้ผู้แมนมาเลยผู้
แม่ฟัง
ไหนให้อาหารปลาที่เราอ่ะพี่น้อง ใส่เอา ไหนว้าวว้าวพี่น้องพูนะ
เฮ้ย ปลาใหญ่
อืมปลาใหญ่ๆงั้นเลย
เออ แต่แต่เอ้ยปลาใหญ่
โอ้
โหตัวเริ่มเลย
อืม เอาป้าผมพี่นิวกับพี่ดา <laughs> พี่นิวกับพี่นายอยู่ข้างบนโน่นพี่น้องเออไปมาเอาน้องหน่อยค่ะเกลือให้หมดก่อนเกลืออาหารให้หมดก่อน ค่อยๆทำนะคะ น้องอนาพนให้อาหารปลาป้าพี่น้องผู้ ปลาปูพี่น้องปลาแย่งกันพุ่นนะ
ไปแย่งกัน
แน่หมดแล้ว
แม่อะ
ไปเอาทิ้งขยะค่ะ น้องอันดาเอาเอาขยะไปทิ้งค่ะพุ่นนะ โอ้ทางพุ่นจะเป็นผาใหญ่พี่น้องทางพุ่นจะเป็นผาใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้น้องอันดากันนะ จ้า เอออู้สนุกใหญ่เลยเด็กๆพี่น้องอันนี้อันนี้เป็นหอไตได้อพี่น้องเด้อหอไต หอไตปีดกพี่น้องโทษเด้อลูกหลานขออนุญาตฉี่เด้อ พี่น้อง เป็นไหมพี่น้องเห็นบ่ไหม ช่วงนี้น้ำลายพี่น้องพุ่นนะ ว่าสิมาขอทุกคนก็ได้นะพี่น้องกะ กับบางคนกับ ว่าง่ายว่าผู้ว่าง่ายพี่น้องผู้ได้ผู้บ่เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดได้เพิ่นก็มาแก้ เพิ่นก็มามาวายมายังอีกนะพี่น้องมาเฮ็ดอีกแบบนี้พี่น้อง วัดแมงดาก็เป็นประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวแมงดาก็สิไปถ่ายข้างในให้เบิ่งอีกพี่น้อง ตาเพิ่นก็มักเพิ่นมักเป็นเสียงเงียบสงบตาเพิ่นก็สิมาพี่น้องนักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิมาเรื่อยๆนี่พี่น้องทยอยมาเรื่อยๆบ่ได้มาแบบมันบ่ได้มีงานนะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ มาหลายมา